แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ สวัสดีครับ เอ๊ะจิรากรครับผมอาชีพเป็นนักร้องครับศิลปินนั่นเองนะถ้าถามว่าเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงได้ยังไง จริงๆแล้วตัวเองทำงานเบื้องหลังมาก่อนนะครับเป็นการทำงานเกี่ยวกับการร้องไกด์ให้กับนักร้องให้กับโปเตโต้พี่เอ็มอรรถพลแหนมรณเดชครับ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงกับเพลงผมว่าเพลงแรกน่าจะสร้างชื่อเสียงมากกว่าแต่ว่าใช้เวลานานสักนิดหนึ่งกับเพลงไม่มีตรงกลางครับใช้เวลาประมาณปีหนึ่งฮะกว่าคนจะรู้จักมาบวกพลังสมทบอีกทีกับเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์จนทำให้มีผู้ใหญ่เล็งเห็นจนทำให้มีอัลบั้มใจกลางความรู้สึกดีๆนั่นแหละครับก็เป็นอัลบั้มที่ภูมิใจมากๆแล้วก็เป็นอัลบั้มที่สร้างชื่อให้ที่สุดแล้วครับแล้วก็หายไปพักหนึ่งนะฮะกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งตอนที่เป็นหน้ากากอีกาดำนะครับในรายการหน้ากากนั่นเอง ถ้าถามว่าที่มาที่ไปมาเป็นเจ้าของหุ้นส่วนนะครับในผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างไรนะครับเนื่องด้วยตัวเองมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะครับร้านรวงต่างๆผมว่าผมผ่านมาเยอะแล้วล่ะฮะจนมาถึงธุรกิจนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับตัวผมมากเหมาะตรงไหนผมเป็นนักร้องมาประมาณสิบปีครับไม่นับรวมเบื้องหลังด้วยแต่ความมั่นใจที่อยู่กับตัวเองของนักร้องเนี่ยหนึ่งเลยคือการใช้เสียงคือลมหายใจเมื่อไหร่ที่ตัวเองรู้สึกว่า มันพูดไม่ค่อยคล่องเลยเนาะหรือว่ามันแบบว่าวันนี้ไม่ค่อยมั่นใจในการร้องเพลงเลยแล้วเวลาแต่ละครั้งที่ขึ้นไปบนเวทีถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าฝุ่นบนเวทีเยอะร้านนี้ไม่ค่อยสะอาดอากาศข้างนอกเป็นงาน outdoor มีฝุ่นเยอะผมก็จะไม่สบายเลยฮะจะรู้สึกแบบ เราก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยทีเดียว <coughs> อยากจะแอมออกออกไปให้มันพ้นๆไปผมรู้สึกเลยว่าการใช้ยาปฏิชีวนะหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุครับถ้าผมจะมีผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งอะที่มันเหมาะกับตัวผมจริงๆผมคิดว่าตัวนี้แหละครับที่ทำให้ผมมั่นใจในการใช้เสียงได้มากที่สุดลองมากับตัวเองนะครับกลิ่นหายและเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณเวลาคุณอยู่ใกล้คนที่คุณรักและเวลาคุณจะทำงานก็แล้วแต่สิ่งนี้แหละครับสร้างความมั่นใจให้คุณอย่างมีประสิทธิภาพครับ อย่างนี้เลย ทานทุเรียนเสร็จ